สวัสดีครับวันนี้จะมาพามาดูรถแต่งนะครับ นี่เป็นเวฟร้อยนะครับร้อยอะไรร้อยสิบใช่ไหม นะครับ อันนี้เป็นรถของไออาซานะครับ เดี๋ยวจะวาร์ปหน้าฟีดไปให้นะครับ อันนี้เป็นรถของไอ้ไหมนะครับทุกคน นี่นะครับชอบคันไหนก็ ทักไปนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเฟซให้ อันนี้รถคนหล่อนะครับคันนู้น นี่นะครับรถ มีแต่คันเท่ๆนะครับ ขวัญใจตำรวจ ตอนนี้เราอยู่อีกอยู่อู่กฤษดานะครับ โออู่เจริญภูมิ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ